สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทุ่งนาครับ
น้องโชคมาทำอะไรคะ มานา มาไห่มานาคือเก่า มาไห่มานาคือเก่าพี่น้อง
ทุ่งนาก็ไป
ทุ่งนา ทุ่งนา
ตอนนี้แต่ตาตามเนี่ยตาตอน มันจะลงลงได้นะ ระวังคนมาแล้วกัน ระวังคนมาเด้อ เสียงอะไร
มาไห่มานาคือเก่าพี่น้องเอ
มาแบบนี
้ย
้
เขากำลังออกห่วงแล้วพี่น้อง ใกล้สิได้เกี่ยวแล้ว
แต่ก็
เขากำลังออกห่วง
แต่อันนี้ไม่ใช่มัน อันนี้มันไม่ใช่ทุ่งนา อันนี้มันไม่ใช่ทุ่งนาเรา
เขากำลังออกห่วง งามบ่พี่น้อง งามบ่งามบ่ ทุ่งนาเขียวขจี
ทำไมเขียวอ่อนเลย สีเข้ม
ทุ่งนาเขียวขจี
เขียวนะ
เขากำลังออกห่วงพี่น้องเอ้ย
และนี่มีผลไม้ ผลไม้คืออะไรวะ อ้าว ไอ้มีน้ำยาง
ทุ่งไร่ทุ่งนา ทุ่งนาเขียวขจี งามงามนะพี่น้อง ทุ่งนาเขากำลังออกห่วง งามงาม
อะไรนะ
เขากำลังออกห่วง ทุ่งนาเขียวงามงาม ทุ่งนาเขียวขจี เขากำลังถอดห่วง ลมหนาวก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย ลมวอยๆ เขาก็สิล่มหมดละเขาก็ได้ลมหนาวมาเลย
ลมพัดตึง
เขาก็สิล่มหมดแล้ว
ไปแล้วแหละมีคนมา มีคนมา
ย่างมาพี่ลูก
อะไร เก็บเท้าไหน
มาย่างเล่นทุ่งนา
ลึกๆแล้วก่อนไกลเกิน
คลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง พอส่ำนี้ล่ะคลิปนี้กะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ